ทำให้ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้ มีความแข็งแรงก็คือวัฒนธรรม นะครับอยากให้พวกเราได้ช่วยกันรักษาประเพณีวัฒนธรรมนี้ไว้ ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับสุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับทุกภาคส่วนเลยทุกส่วนราชการภาคเอกชนนะครับผู้ใหญ่ใจดีทั้งโรงโรงทานวันนี้ที่มาร่วมกิจกรรมกันนะครับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน
มันฟ้องดอกวะ <laughs> บ่เละบ่ดิ
นะครับเป็นบรรยากาศที่ท่าน ที่เห็นด้วย ที่ ตำบลห้วยไร่ ขอให้ท่านเป็นความสุขของอย่างยิ่งขึ้นไปครับผมได้ไปแล้วผมขอเปิดงานกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะครับและกิจกรรม ร่วมแรงร่วมใจถอนกล้าดำนาเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในวันนี้ณบัดนี้ครับขอขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับท่านประธานในพิธีนะครับเป็นความเมตตาบารมีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลังเองสายฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุดละไลสู่แดนดินนะครับลำดับต่อไปนะครับก่อนที่จะได้แนะนำท่านผู้มีเกียรติผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับครั้งนี้ก้าวกับผมกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านครับผมเจ้าคุณพระภาวนาวชิรประการเจ้าวัดวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสี่ธรรมยุทธ์นะครับผมนะ
โอเคครับนี่ ฮะ เหรอ เอ๊ะมดแดงบ่ค่อยมีเนาะทางเนี้ย มีบ่ โอ้ทางบ้านคือ
พระครูสารวชิราภรณ์เจ้าคณะอำเภอหล่มสักฝ่ายธรรมยุทธ์ครับเจ้าวัดวัดสว่างอารมณ์นะครับ
แย่งไปเลยก็มีแต่มดแดงเหรอ โอ้
ท่านพระครูศรีวชิรกุลนะครับเจ้าคณะอำเภอหล่มสักฝ่าย
กัด จะแซบตีนเบิดเลย
ฝ่ายมหานิกายครับเมื่อสักครู่ครับพระครูศรีวชิรกุลครับเจ้าคณะอำเภอหล่มสักฝ่ายธรรมยุทธ์เจ้าวัดวัดสันติพัฒนารามพระครูสุตพัชรานุกูลนะครับรองเจ้าคณะอำเภอหล่มสักครับพระครูถาวรพัชกิจเจ้าคณะตำบลห้วยไร่นะครับผมนะพระครูสมพรเพชรวรธรรมโม
นะครับก็จะพาเพื่อนๆครับมาดู
นะครับผมพระอาจารย์สมบูรณ์มหานาโมนะครับลำดับต่อไปนี้จะได้เข้าสู่พิธีสำคัญนะครับผมนะเป็นพิธี
ท่านนายอำเภอนะครับอ่าถอนกล้านะครับ
เลี้ยงผีตาเฮกนะครับนะครับแล้วก็ปลาบ่าวสาวครับขอกราบพระนิมนต์พระเดชพระคุณท่านพระครูถาวรพัชรกิจครับผมครับ
ฮะ
คณะสงฆ์ทั้งหมดนะครับเนาะถ่ายภาพนะครับผมครับโอ้สะดวกนะครับผมโอ้โทรถ่ายตรงนี้เนาะหัวหน้าส่วนราชการครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอหล่มสักท่านภาคภูมิภูมิท่านนายกกัลยาภูมิท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอหล่มสักครับท่านอภรกุลวงศ์พัฒนาการอำเภอหล่มสักท่านนายกสมสิทธิ์บุญมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่ท่านกำนันอัครวงศ์บุรพากำนันตำบลห้วยไร่ท่านประเสริฐเอี่ยมละอปลัดอำเภอหล่มสักท่านชนีนัทตีทองเกษตรอำเภอหล่มสักครับท่านปลัดนะครับธรรมรัตน์มิ่งภูษาปลัดอำเภอหล่มสักท่านรัชนนท์กุลมนปลัดอำเภอหล่มสักท่านวินิจฉัยปัญญาบุตรปลัดอำเภอหล่มสักครับท่านรองพรธนาคงแท้รองผู้อำนวยการโรงเรียนเตี้ยววิทยาคมครับคุณครูปัญญากับโกครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเตี้ยววิทยาคมท่านผอชัดชัยจันทร์คำผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยไร่ท่านร้อยตำรวจไพรัตน์โพธิขาวรองสวปสารตำรวจภูธรบ้านติ้ว
เดี๋ยวผมขอไปนี่แป๊บ ตอนนี้นะครับคนก็เริ่มนะครับทยอยมา กันเริ่มเยอะแล้วนะครับ สิบ่หักเด้ใส่ไรอ่ะ
ครับผมนะท่านรองสมพิษมาประพันธ์ครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านติ้วท่านผออัจฉราปั้นมูลครับผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านกำนันเตรียมหาสิงห์ทองกำนันตำบลท่าอิบุญนะครับคุณอาอนันต์แก้วประสงค์อดีตข้าราชการพัฒนาชุมชนครับข้าราชการบำนาญสังกัดกรมพัฒนาชุมชนนะครับ
นี่ครับก็เป็นความสามัคคีครับนะครับของ ชาวตำบลห้วยไร่นะครับ
ท่าน ครับท่านพระครูสารวชิราภรณ์เจ้าคณะอำเภอหล่มสักฝ่ายมหานิกายเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์นะครับผม กราบขอกราบขอบพระคุณครับตอนนี้พระเดชพระคุณท่าน
นี่ก็จะเป็น
นะครับท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิรปราการนะครับกับผมขอกราบพระราชนิมนต์นะครับเป็นเกียรติประวัติเหลือเกินนะครับพระครูสารวชิรพรเจ้าคณะอำเภอหล่มสักฝ่ายมหานิการพระครูศรีวชิรคุณเจ้าคณะอำเภอหล่มสักฝ่ายธรรมยุทธ์กระผมโอ้กระผมไม่มีโอกาสได้ไปกราบอาจารย์พระครูวัดสันติกระผมต้องได้พวกนี้มากราบท่านวันนี้
ทีมฝ่ายปกครองนะครับ
กระผมมาหาเก่าครับอาจารย์ครับผมครับนะมันเป็นน้องชายของหลวงพ่อคุณ
นะครับไม่ได้เห็นกัน
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเห็นท่านแล้วขนลุก
ง่ายๆนะครับก็ปีหนึ่งนะครับจะมีครั้งหนึ่งครับ
นะครับพระครูสุตพัฒนานุกูล รองเจ้าคณะอำเภอ
การ ถอนกล้านะครับดำนานะครับ ก็มีคนนับ
ครับ ตอนนี้ถ่ายภาพก่อนนะครับ
น่าจะเป็นร้อยนะครับ
ชุดแรกชุดผู้นำท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอระดับจังหวัดนะครับชมรมจะถ่ายตอนนี้ไหมครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านรองทั้งสองท่านครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทบุญนะครับผมครับ
ที่มา ขอร้อยคนมาเนี่ยมาเนี่ย ขอร้อยคนปะ
ครับ
ขอปะ ร้อยปะนี่มาเรื่อยๆวะเนี่ย
ท่านรองเก่งโคโลจวงกับ
<laughs> บ่ โอ้
อ๋อ ครับท่านรองวุฒิชัยสงสัยท่านรองเก่งโคโลจวงครับเนาะลูกผมนี่เป็นคนเพราะท่านรองเก่งโคโลจวงนี่แหละครับผมนะพูดไม่อายนะครับเมียไม่มีน้ำนมให้ต้องไปหาท่านรองเก่งโคโลจวงตัดบักเดือปองนะครับมาต้มให้โอ้โหโถขนมคนนี้ผมครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านตอนนี้อยู่มสามแล้วเป็นมือพิณเป็นลูกศิษย์ครูปัญญากับครูนี่แหละนะครับนะ ครับขอเชิญท่านกำนันที่ท่านรองจะให้บุญครับนะท่านรองเก่งท่านรองชันชัยนะครับผมเนาะ ท่านมาแทนนะครับท่านนายก ระวังอย่างเดียวครับท่านเกษตรครับระวังจะล้มทับสันนี่แหละครับ แพทย์สมย้ายอาลีนะครับผมเนาะเดี๋ยวมันติ้วขอถ่ายบ้างว่างั้นอันนี้ไม่ใหญ่เจ้าเดี๋ยวมาก่อนห้ามทิมเด็ดขาดก่อนภาพท่านรองเก่งโคโลจวงนะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง บ้านท่าอีบุญท่านเป็นเครือญาติกับแม่บ้านของกระผมก็ไม่สารวัตรสุขสันต์น้อยหมอทีมงานครับบ้านติ้วครับเข้าต่อเลยครับ สารวัตรสุขสันต์น้อยหมอสารวัตรกำนันตำบลบ้านติ้วแพทย์สมย้ายอารีพร้อมทีมงานท่านผู้ใหญ่ชัยชาญทองวันครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดป่าแกเครือ ครับคุณพ่อสุวิทย์หมวกชานะครับผมเนาะอันนี้เป็นปราชญ์ชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองครับผมครับท่านจิตราคงคำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกนะครับ อ่าเอาครับผมครับ อ่าซื้อมาคัดโตบอกครูบาเป็กมาแล้วซื้อมาคัดโตแล้วเกิดพอต้องห่วงแล้วบอก อ่ามีแต่พี่น้องครูบาเลยนะครับผมผมพี่น้องครูบาเป็กนะครับผมเนาะอ่า เอามาจาก พี่น้องสำนักงานพัฒนาชุมชนภูหล่มสักครับขอเชิญนะครับพอท่านอัมพรกุลวงศ์เป็นไม่ออกคำผมครับตั้งแต่เป็นพระอยู่อ่าพอผมสึกจากพระ ครับขอเชิญนะครับผมครับขอขอบคุณครับพี่น้องจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิษณุโลกนะครับผมและท่านประสิทธิ์เข้มมี ครับ คุณวรวิทย์นะครับศรีจันทร์นะครับนักเกษตรนะครับจากทีมงานศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิษณุโลกนะครับเนาะครับนะเป็นโอกาสเหลือเกินนะครับโอ้ตอนนี้ท่านผอสำนักพุทธเป็นนางเอกแล้วครับผมนะท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบูรณ์ใส่แล้วครับ ก็จมให้เจ้าเรียกกันสมานแต่ก็จมไปห่วงเขาผู้เดียวด้วยก่อน อ่านะครับโรงเรียนเตี้ยววิทยาคมนะครับนี่แหละครับฝากความหวังไว้กับท่านครับเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าทำทีท่าละไม้คล้ายแม่พ่อผู้ใหญ่ดีเด็กก็งามตามเหล่ากอนะโอ้พี่น้องจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับผมนะ ตอนนี้พิสูจน์น้ำครูทั้งสามท่านนะครับความเป็นครูของท่านนั้นเกินร้อยให้กับลูกศิษย์ลูกหาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังร่องครับคุณหมอเกษมแพทย์แผนไทย นะครับพัฒนาการพิเศษนะครับผมนะน้องบลีด คุณแม่ลูกสาม ในบ้านของครูหัวหน้ากศนตำบลบ้านไหว ครูจาก อบตห้วยไร่นะครับท่านรองนายกท่านสมาชิกสภาอาจารย์อ้อยลุงตี นะครับมาถ่ายรูปครับอาจารย์สวัสดิ์คำสุขครับเจ้าของแปลงสิทธิ์โกษา นะครับของเสียยิ่งนะครับผม อ่าอ่า อบตมาเอามาครับอบตเข้าเลยครับคุณเกียรติครับอาจารย์อ้อยครับผมครับนี่ครับผมอาจารย์อ้อย
โอ้โห
อ่าผู้ใส่ไปทางคิดจบมาก่อน อ๋อผมแอมเสียงดังอย่างนี้ครูผู้ใส่ รองสวัสดิ์คำสุขครับเจ้าของแปลงนาครับผมครับถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเงินเจดีย์ข้าวทุกปีแหละครับผมเนาะ เสียยิ่งภูนอกครับชนสิทธิ์โกษา to be number one นะครับ อ่าครับท่านเลขาพ่อครูประมวลคำโสมนะครับผมนะ ระวังไปลุ้นไปลุ้นไปกอดกวนนะ <laughs> อ่า เอาละครับท่านที่เปลี่ยนชุดแล้วครับลงนาได้เลยนะครับเนาะ ท่านพัฒนาการอำเภอหล่มสักเปลี่ยนชุดแล้วตอนนี้นะครับ ขอขอบคุณทีมงานจากค่ายบนนะครับท่านรองวุฒิชัยท่านรองเก่งโคโรจวงท่านกำนันเตรียมหาสิงห์ทอง นะครับผมนะ เรารักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องไม่ทอดไม่ทิ้งกันท่านใดก็ผมเอ่ยชื่อขอบคุณเจ้าของโรงทานทุกโรงทาน นะครับทุกโรงทาน
โอเคครับก็
ท่านผอ.ชัดชัย
คนก็ทยอยมากันเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยว
ได้ประสานงานกศนกศน สตรีด้วยนะครับ
คนมาเยอะกว่านี้
คณะกรรมการพัฒนาสตรี
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆครับไป เดินดูนะครับที่
ฟีฟ่าส่งลงกลุ่มเลยลูกนะกลุ่มข้างล่างเลยกลุ่มกศน
นาทางฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินดูที่นาทางฝั่งนู้นนะครับ
ก็ขอขอบคุณครับปิติรัตน์นะครับนามวงน้องฟีฟ่าประธาน To be number one กศนอำเภอหล่มสักนะครับ ผู้ใหญ่บ้านครับผม มามามาครับผมครับ ครับ สมนานันจะทัศนังเอตมังคารมุตตมังครับการได้พบพระเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับวันนี้ได้พบทั้งเจ้าคุณทั้งเจ้าคณะอำเภอทั้งเจ้าคณะตำบลโอ้บุญหลายสายยาว นะครับ ครับ เออเออ ถ่ายเฉพาะภาพพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าคุณครับผมครับโอ้เป็นเกียรติประวัติเหลือเกิน นะครับ ต่อไปจะได้ ครับ ครับท่านที่แต่งชุดพร้อมดำนาลงนาได้เลยนะครับ นะลงนาได้ต่อไปจะได้ทำพิธีนะครับผมครับ
ตอนนี้ก็จะได้เข้าสู่ในส่วนของพิธีการ ฉะนั้นโอกาสนี้ทางด้านพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ ตลอดจนหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ท่านก็ได้ มาเชิญทางนี้หน่อยนะนะให้จะได้มาร่วม สำหรับในการประกอบพิธีในโอกาสตรงนี้ลำดับแรกเมื่อพวกเรามาพร้อมแล้วก็คงจะ ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณของพวกเราได้จุดเทียน บูชาเครื่องสังเวยขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อย ขอกล้องมาทางนี้หน่อย ขอเชิญทุกท่านเลยเชิญทุกท่านตรงนี้มาเพราะว่าซึ่งเราก็เชื่อกันว่าในส่วนตรงนี้ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง นะโดยเฉพาะนะเทวดา นะที่โอกาสนี้ขอเจริญพรนะทุกท่าน ตลอดจนหัวหน้าส่วนภาคส่วนในส่วนของอำเภอตำบลโดยเฉพาะจากตำบลบ้านติ้วตำบลท่าอีบูนก็ได้มาร่วมนะสำหรับในส่วนวางพานพุ่มแล้วก็เป็นตัวแทนของทั้งสองตำบลได้มาร่วมกัน ซึ่งในโอกาสต่อไปนะก็จะได้ จุดที่หลังก็ได้เดี๋ยวได้กล่าวอะไรสักหน่อยก่อนเนาะ นะกล่าวบวงสรวงบูชา อันเดี๋ยวก็ไม่เป็นไม่ใช่ก็ อ่ะโอกาสนี้อาตมาก็จะขอโอกาสในฐานะที่เป็น เจ้าของสถานที่ ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอทั้งสองฝ่าย แล้วก็ท่านรองเจ้าคณะอำเภอในส่วนของการนำพิธีในโอกาสตัวนี้ขอถวายความเคารพด้วยความเคารพจริง สา ธุสักเคกาเมจาลุเปสิริสิขราตเตจันตลิเก วิมาทิตันตาสันติเกยังมุนิวลวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกโลอายัมปทันตาธัมมสวนกโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกโลอายัมปทันตา ตุลาเทพยดามหาสัจเจ้าพระแม่โพธิ์ศพพวกปวงข้าพเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญเราเทพเทวาเทพยดามหาสัจเจ้าที่สิ่งสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ปกปักรักษาณสถานีขออัญเชิญจงได้มารับเครื่องสังเวยแห่งพวกปวงข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งก็มีท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาพระจิรประการเป็นประธานทางด้านฝ่ายสงฆ์ท่านนายอำเภอภาคภูมิภูมิเป็นประธานฝ่ายฆราวาสร่วมกับคณะ
เอาไปเลยครับ เอา
หัวหน้าส่วนภาคต่างๆที่ได้ประกอบณเวลาวันนี้ก็จะได้ประกอบพิธีในการถอนกล้าดำนาเพื่อจะได้นำเจดีย์ข้าวณโอกาสอันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญเราเทพเทวาเทพยดามหาสัตว์เจ้าจงมาประสิทธิ์ประสาทขจัดปัดเป่าในสิ่งที่เป็นอุปัทวะในและภายนอกต้องไข้ได้พยาธิโลคาห่างหายจากพวกฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญเราเทพเทวดาเทพยดามหาสัตว์เจ้าเทวาทั้งหลายจงมาประสิทธิ์สถิตณโอกาสแห่งนี้เสวยแห่งเครื่องสักกิยบูชาแห่งพวกฝูงข้าพเจ้าทั้งหลายสาธุสาธุภุมมาเทวาประสิทธิ แม่พระโพธิศพประสิทธิสัพพะธรรมาสัพพพุทธาสัพพธรรมาสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุติปีพวกเราสาธุพร้อมกันหน่อยหนึ่งสองสาม สาธุพร้อมกันหน่อยกันอีกหนึ่งครั้งหนึ่งสองสาม สาธุเจริญขึ้นอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม สาธุ ขอเชิญท่านผู้ที่มีธูปเอาธูปมาปักตรงที่กระถางทรายขอโอกาสนี้ทางด้านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวชิรประการได้โปรยดอกไม้เพื่อที่จะได้บูชาเทพพระเจ้าเหล่าเทวาอนุโมทนาบุญพวกเราพร้อมกันตัวหน่อยหนึ่งสองสามสาธุ ขอถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านรองท่านเจ้าคณะอำเภอทั้งสองฝ่ายได้โปรย ดอกไม้เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยท่านรองด้วยนะครับถวายความเคารพครับพวกเราสาธุพร้อมกันหนึ่งสองสาม ขอเชิญท่านนายอำเภอหล่มสักได้โปรย ธูปเทียนดอกไม้อีกครั้งหนึ่งท่านคุณนายด้วยพร้อมกันสาธุอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม โอ้เจริญขึ้นเจริญขึ้นทีนี้ขอเชิญทางโน้นเลยนะครับไปเรียงแถวทางโน้นเลยแล้วพวกเราไปร่วมกันถอนกล้า ท่านที่ไม่เคยเห็นพระถอนกล้าก็จะเห็นท่านถอนวันนี้แหละ ถอนถอนกล้าสักหน่อยครับถอนกล้าสักหน่อยจะได้ครบวงจรเอาพวกเราเดี๋ยวขอสถานที่หน่อยสถานที่หน่อยเอาเรียงตรงคณะนี่ไปเลยก็ได้นะครับเรียงหน้ายาวนี่ไปเลย
โอเคครับเดี๋ยว
อ๋อท่านขอโอกาสท่าน
ครับ จะถวายไว้ใช้ในกิจปัญญากับปู่พนักงานวิชาการนะครับ ครับโทรศัพท์กำนันใช่ไหมครับผมโอ้ยนึกว่าโทรศัพท์ผู้ใดครับ
ถอดจีวรเลยหลวงพ่อถอดจีวรเลยพี่น้องสาธุไหนแล้วหลวงพ่อลงแล้วชุมชนของพวกเราเอาเร็ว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  โอ้ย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 อยากอายหลวงพ่อได้กำนันที่ไปอาจจะไปด้วยละไป ข้างหลวงพ่อเป็นสิริมงคลแล้ว ฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมหามงคลอันยิ่งใหญ่ที่คณะ ชุมชนของพวกเราก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันสานพลังในจิตเจตนาแห่งบุญแห่งกุศล สำหรับในโอกาสในวันนี้โอ้ยเป็นที่น่าชื่นใจปลาบปลื้มดีใจเอาเตะไปเถอะงานนี้ใครไม่เป็นขี้โคลนแสดงว่าไม่ถึงงานดำนาจริงท่านผอ.พจน์ช่วยจัดช่วยจัด ภาพให้สวยๆหน่อยนะ <laughs> ก็เลยขาก็มาเป็นขี้ตมแล้วนะทุ่มเทวันนี้ทุ่มเทเป็นแต่ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นทางเทิงหรือจังไหน <laughs> วันนี้ อ่าก็ถือว่าเป็นการร่วมจิตร่วมใจ เอาดูนะหลวงพ่อ หลวงพ่อพวกเราไปแล้วท่านที่คุยกับในส่วนของ ทางด้านโรงทานนะตอนนี้ก็โรงทานก็เริ่มทำหน้าที่แล้วนะโรงทานเริ่มทำหน้าที่แล้วให้บริการกับคณะศรัทธาพี่น้องศรัทธาชุมชนที่ได้ร่วมจิตร่วมใจกัน
ไม่ดึงอย่างนั้น เขากำคอ มันโน้มลง ดึงอย่างนั้นมันจะ มันจะเตะไม่ออก เออใช่ใช่ มันไม่ดึงตรงอย่างนั้นดึงตรงอย่างนั้นคนมันจะขึ้นมาเยอะ ต้องต้องยังไงนะ อย่างเงี้ยมือหนึ่งมือหนึ่งอ่ะเราลูบมันลง
ฉะนั้นในโอกาสตรงนี้ก็ขอเชิญชวนเนาะ
ลูบมือหนึ่งลูบลงปุ๊บมือหนึ่งก็ถอนมือหนึ่งลูบลงมือหนึ่งก็ถอน
ในทุกภาคส่วนนะที่ได้มาร่วม ตั้งจิตเจตนาอันเป็นกุศลร่วมกัน ในพลังแห่งความสมัครสมานสามัคคีสารสิ่งที่ดีๆให้กับชุมชนของพวกแม่อยากได้ยินผู้ใหญ่ว่าจากหน่อยได้ไปยังนะ มานี่ละมาเฮมา ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ใหม่ป้ายแดงของตำบลห้วยไร่นะที่เพิ่งจากนี้ก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาก็ขออนุโมทนาได้แสดงความรู้สึกทักทายกับบรรดาพี่น้องในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพด้วยกันเจริญพร
ครับก็ขอสวัสดีครับ ครับก็ได้มาเห็นวันนี้ก็มีความรู้สึกครับ ยินดีครับความรู้สึกปลาบปลื้ม เห็นมวลร่วมครับก็ขอขอบพระคุณ
นี่ก็จะเป็น ท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็
ทุกคนทุกท่านครับ
ฝ่ายปกครองนะครับในพื้นที่นะครับร่วมกันนะครับแล้วก็เป็นพระ
โดยเฉพาะทางด้านคณะสงฆ์
ครูพระอาจารย์นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านที่ปรึกษา
จากวัดต่างๆนะครับมา
เจ้าคณะอำเภอท่านนายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน
มาร่วมกันถอนกล้านะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับให้
ครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่ใหม่ป้ายแดงเอาเปิดเพลงสนุกสนานหน่อยสิอ่าบรรเลงเซิร์ฟอะไรสักหน่อยสร้างบรรยากาศหลายท่านก็เพิ่งกำลังเดินทางมาสนุกสนานเพลงเซิร์ฟไปด้วยอะไรไปด้วยเดี๋ยว มีช่วงที่กำลังช่วงที่จะเกี่ยวข้าวเดี๋ยวเราอาจจะมีดนตรีสองวงในมาบรรเลงนะอาจจะมีโปงลางด้วยใครอยากสนุกสนานทางด้านโปงลางเดี๋ยวเราก็จะได้สนุกสนานโปงลางกันในวันเกี่ยวข้าวจะอาจจะเอาไว้สองมุมเลยฝั่งนั้นมุมนึงฝั่งนี้มุมนึงนะให้มีความสนุกสนานกับพี่น้องผู้มาร่วมงานแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมีย้อนยุคแต่วันนี้นะก็อาจจะอ่ามาเด้อคุณนายท่านรองมาเที่ยวไปใส่ว่าดำนาเก่งร้องมาดำนาให้ไล่รู้กลับอะไรยังไงเหรอ <laughs> นั้นนั้นต้องบนให้บุญอย่าฟ้าไปเลยกินข้าวกินปลาก่อนแล้วค่อยไปท่านกำนันเตรียมหาสิงห์ทองพร้อมทั้งคณะ นี่ครับอะไร
ครับไปเลยครับ
สนุกสนานก็ว่ากันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เพิ่มเสียงอีกหน่อยสิ แม่นบ่เนาะ เป็นคนโตคนไหนมาถึงคนคนมาโตเสือ
ได้ป่ะครับ
โอ้ยมวนเดียว อ้าวฉะนั้นก็ขอขอบคุณอนุโมทนา
วาสนาคนขอทาน
คิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า เธอมาดวนทวิน หลอกให้ดินคิดว่ายุพินมี ไป เธอตัวไม่มองดูเรา ไม้จะเอาฟ้ามาปล่อย ดินฟ้า เอาไปสุดท้ายฟ้าก็ ไปไกล ดิน ของมันเสียเลยมาตาย ก็ไอที่ดินพัฒนา ครับ หน้า บ้านยิ้มมองเส้นทางเงินทอง